เตรียมบอกลาร่างนี้เป็นร่างใหม่ที่สุขภาพดีกว่าเดิม อีกไม่นานนี้เราก็จะได้เข้ารับการผ่าตัดกระเพาะเพื่อลดน้ำหนักแล้ว หลังผ่าตัดแล้วจะมีแผลกี่จุดนะคะแล้วก็รู้สึกยังไงเจ็บมากไหมไว้เรามาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะตูนนะคะ ก่อนเข้ารับการผ่าตัดพุงใหญ่มากๆแล้วก็เป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ ที่ตูนต้องตัดสินใจเพราะว่าปัญหาสุขภาพค่ะ ปวดข้อปวดเข่านะคะ ปวดหลัง
ประจำเดือนมาไม่ปกติกรดไหลย้อน อาการกรน อาการหยุดหายใจขณะหลับแบบนี้ค่ะ
ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่ๆตูนก็เลยคิดว่าเราควรจะกลับมาดูแลสุขภาพตัวเอง ตูนนะคะปรึกษากับคุณหมอ คุณหมอให้รายละเอียดให้ข้อมูลดีมากๆเลย ถามว่าทำไมต้องผ่าตัดที่ KPS นะคะ ตอนที่ตูนค้นหาการผ่าตัดกระเพาะนะคะ ตูนก็เจอเคสของคุณหมออาร์ตค่ะ ว่าเกษมราษฎร์ค่ะ ก็ทำให้ตูนแบบสบายใจแล้ว ตูนก็เลยมั่นใจและก็เชื่อมั่นในฝีมือและประสบการณ์ของคุณหมออาร์ตค่ะ เดี๋ยวตูนจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะคะ บ๊ายบาย 3 เดือนนะคะ น้ำหนักตูนลงไปแล้ว 21 กิโลค่ะ จากตั้งต้นตูนอยู่ที่ 105.6 นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 84.4 ค่ะ ตอนหลังผ่าตัดใหม่ๆ คือตูนสามารถลุกขึ้นแล้วก็เดินไปทั่วๆห้องได้เลย จะบอกว่าเปลี่ยนชีวิตตูนไปมากๆเลยนะคะ ควบคุมอาหารได้ง่ายขึ้นมากๆ ทำให้เรามีวินัยในการกินมากยิ่งขึ้น ตอนนี้อาการปวดเข่าดีขึ้นมากๆเลย จะขยับเขยื้อนร่างกายอะไรก็คือกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้น happy มากๆ อีก 6 เดือนนะคะ ก็จะสามารถลงได้อีกนะคะ คุณหมออยากจะให้ลงไปถึง 75 กิโลค่ะ ก็คือลงไปอีก 9 กิโลเลยสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ น้ำหนักเกินเกณฑ์ เริ่มปวดข้อปวดเข่านะคะ ประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือว่าอ้วนลงพุงนะคะ การผ่าตัดกระเพาะนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะดูแลสุขภาพของคุณให้ดียิ่งขึ้นนะคะ